ท่านใดที่มีอายุใกล้จะถึงเจ็ดสิบ หรือเกินไปนิดหน่อย ก็ขอความกรุณาสนใจฟังบทความสั้นๆนี้ เพื่อประโยชน์สุขของตัวท่านเองนะครับ ชีวิตในวัยชรานั้นเป็นช่วงที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย เมื่อก่อนนั้น เรารักในพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง และคนในครอบครัว แต่เดี๋ยวนี้เราต้องเริ่มรักตัวเองให้มากขึ้นนะ เพราะว่า ในวันที่เราจะอำลาจากโลกนี้ไปนั้น มันใกล้เข้ามาทุกที ตามกฎของไตรลักษณ์ ซึ่งเป็นกฎสำคัญแห่งธรรมชาติ ซึ่งมีลักษณะสามอย่างด้วยกัน นั่นก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขัง ความทนอยู่ไม่ได้ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน ตามหลักพุทธธรรมเบื้องต้น เมื่อถึงกาลเวลาแล้วนั้น เราจะต้องจากไปเพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆก็ไม่ได้ไปกับด้วยเราแน่นอน เราจึงต้องเร่งหาสิ่งที่ดีๆ และสิ่งนั้น ต้องติดตัวของเราไปได้ด้วย แน่นอน สิ่งนั้นก็คืออริยทรัพย์ หรือว่าบุญกุศล คุณงามความดีเท่านั้น ที่จะไปกับเราได้ ส่วนทรัพย์สินเงินทอง และอีกมากมายที่อยู่นอกกายนั้น ไม่สามารถนำไปด้วยได้เลย แนะนำให้ ทำการฝึกการทำสมาธิ เพื่อผลิตขุมพลังไว้ให้จิต ได้สงบนิ่ง เพื่อควบคุมอารมณ์ที่มากระทบด้วยสติและปัญญา แล้วพิจารณาค้นหาขุมทรัพย์ภายใน อย่างรู้จริงเข้าใจถูก นำมาสะสมเป็นพลังบุญบารมี คุณงามความดี ที่เรียกว่าอริยทรัพย์นั้นต่อไป ในวัยชรานั้น ในขณะที่ไปซื้อสิ่งของใดๆก็ตาม ไม่ควรจะต่อราคากับพ่อค้าแม่ค้า ที่มาขายพืชผักผลไม้ เพราะว่าการจ่ายเงินเพิ่มเพียงเล็กน้อยนั้น เป็นการทำบุญอีกวิธีหนึ่ง ไม่มีผลกระทบกับเรามากนัก แต่อาจจะสามารถช่วยเหลือให้พวกเขาเหล่านั้น ได้มีเงินสำหรับค่าเรียนของลูกๆของเขาได้มากขึ้นก็เป็นได้ และ ในวัยชรา พยายามจะไม่พูดกับใครๆอีกต่อไปว่า นิทานเรื่องนี้ ท่านได้เล่ามาแล้วหลายครั้งแล้ว เพราะนิทานเก่าๆนั้นในแต่ละเรื่องนั้น ก็จะช่วยฟื้นฟูความทรงจำของเราได้ และการรำลึกถึงอดีตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในวัยชราแล้วเนี่ยอย่าไปคิดแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงคนอื่นๆเขา แม้ว่าเขาเหล่านั้นจะกระทำผิดก็ตามที เพราะการที่จะทำให้ทุกคนสมบูรณ์แบบนั้น ไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวเรา แต่ จะกลับสร้างความร้าวฉานและเสียสัมพันธภาพที่ดีระหว่างคนอื่นกับตัวเราไปมากกว่านะ กรรมใดใครก่อเขาและครอบครัวของเขาและคนที่เขารัก ก็ย่อมต้องได้รับผลกรรมที่เขาก่อไว้นั้น และจะตกไปถึงลูกหลานเขาอีกด้วย ในวัยชรานั้นจงมองสิ่งรอบข้างในแง่บวกให้มากๆเข้าไว้ และชื่นชมเขามากกว่าตำหนิคนอื่น รวมทั้งเรื่องอื่นๆอีกด้วย เพราะนั่น ไม่เพียงแต่จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอารมณ์ดีแล้ว แต่ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองอีกด้วย อย่าไปกังวลกับจุดเปื้อนบนเสื้อผ้าที่สวมใส่หรือข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของคนอื่นให้มากนัก เพราะจิตใจนั้นสำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอกมาก จงอยู่ห่างๆกับคนที่เขาเคยดูถูกเรา เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่เข้าใจคุณค่าในตัวของเรามากพอ มีแต่จะทำให้จิตใจของเรานั้นขุ่นมัวไปเปล่าๆและอย่าไปยึดติดในความคิดเห็นของตัวตนเองมากนัก จนต้องทำลายมิตรภาพกับใครๆเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองเห็นกันต่างมุมได้เสมอ จงถือเสียว่า ทุกวันเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเสมอ เพราะท้ายที่สุดแล้ว วันสุดท้ายของชีวิตก็จะต้องมาถึงสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน จึงต้องไม่ประมาท สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา นี่คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีความสุขได้นะ ย้อนมองเส้นทางแห่งชีวิตบางคนยังไม่ทันได้เกษียณ ก็ต้องจากโลกนี้ไปแล้วก็มี บางคนเพิ่งจะเกษียณไม่นานนัก ก็ต้องไปนอนบนเตียงของโรงพยาบาลก็มี พวกเรานั้น ถือได้ว่าโชคดีมากที่ยังคงเดินด้วยขาของตนเองได้ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ผ่านมา เมื่อเราแก่ตัวลงแล้ว เรื่องของสุขภาพร่างกายที่สำคัญก็คือ ช่วงขาและเท้าที่ใช้เดินของเรา จะต้องแข็งแรงอยู่เสมอๆเมื่ออายุมากขึ้น เราไม่ควรกลัวที่จะว่าผมที่อยู่บนศีรษะนั้นจะเปลี่ยนแปลงเป็นสีเทาหรือผิวหนังหย่อนยานมีริ้วรอย นั่นเป็นบรรดาสัญญาณบ่งบอกของสังขารว่าเรานั้นชราแล้ว อายุที่ยืนยาว กล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่สุด หากไม่ขยับขาเป็นเวลาสองสัปดาห์ ความแข็งแรงของขาจะลดลงสิบปีเลยทีเดียว มีการศึกษาวิจัยพบว่าทั้งคนชราและเด็ก ในช่วงแค่สองสัปดาห์ของการไม่ออกกำลังกายเลย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาจะลดลง ถ้าหากกล้ามเนื้อขาของเรานั้นอ่อนแรงลง การฟื้นฟูจะใช้เวลานาน แม้ว่าเราจะออกกำลังฟื้นฟูในภายหลังก็ตาม ดังนั้น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่นการเดินจึงสำคัญที่สุด น้ำหนักตัวทั้งหมด การลงน้ำหนักตัวอยู่ที่ขาและเท้าของเรานั้นเป็นเสาหลักในการรับน้ำหนักของร่างกายมนุษย์ เป็นที่น่าสนใจว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกระดูกมนุษย์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกล้ามเนื้อมนุษย์ อยู่ที่ขาทั้งสองข้างนั่นเอง ข้อต่อและกระดูกที่ใหญ่ที่สุดและแข็งแรงที่สุดของร่างกายมนุษย์ ก็อยู่ที่ขาด้วย เท้าจึงเป็นศูนย์กลางของการเคลื่อนไหวของร่างกาย เฉพาะเมื่อเท้าแข็งแรงแล้ว กระแสเลือดจะไหลเวียนไปอย่างราบรื่น ดังนั้นคนที่มีกล้ามเนื้อขาแข็งแรง จะมีหัวใจที่แข็งแรงอย่างแน่นอน อายุเริ่มจากเท้าขึ้นไป เมื่อคนเราอายุมากขึ้น ความแม่นยำและความเร็วในการจะส่งคำสั่งระหว่างสมองกับขาก็จะลดลง ไม่เหมือนตอนที่เรายังเด็กๆอยู่ ฉะนั้น การออกกำลังขาไม่สายเกินไป แม้ว่าอายุจะหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ตาม แม้ว่าเท้าของเราจะค่อยๆ มีอายุมากขึ้นตามกาลเวลา แต่การออกกำลังกายที่เท้าเป็นงานที่ต้องทำตลอดชีวิต เพียงแค่ทำให้ขาของเรานั้นแข็งแรงขึ้นเท่านั้น ก็สามารถชะลอการชราได้แล้ว เพราะฉะนั้น กรุณาเดินอย่างน้อยวันละ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีทุกวัน เพื่อให้แน่ใจว่าขาของเรานั้นได้รับการออกกำลังกายอย่างเพียงพอ และเพื่อให้แน่ใจว่ากล้ามเนื้อขาของเรายังคงแข็งแรงอยู่นะครับ สุดท้าย โปรดแชร์เรื่องนี้เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆมีประโยชน์ ให้กับผู้สูงอายุและสมาชิกในครอบครัวของคุณด้วยนะครับ อย่าเก็บไว้รู้คนเดียวนะ ได้บุญจากการให้ ขอบพระคุณ สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ด้วย ขอบพระคุณและสวัสดีครับ